สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้จะพา พ่อแม่พี่น้องทุกคนมาขูดหวย ของ Betty Boop นะคะ แล้วก็ เป็นของหวย มา Lottery Dream Home มาดูว่าจะได้ไหมตัวนี้ตั๋ว5ดอลเลยนะทุกคน ก่อนจะเข้าไปขูดหวยยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ Give to me Melina. Give lottery to mommy. Can I get the lottery please? Honey. ทุกคน ลอตเตอรี่ ลูกเอาไป Melina, Can I get the lottery please? Come on here. Honey. จะขูดหวยก็ยังต้องขอลูกเด้อ เหรียญที่เราจะใช้ขูดนะคะ เป็น quarter เนาะ เหรียญของอเมริกานะคะ เหรียญรุ่นเก่า Honey, can I get the lotto please? You get this one. Let mommy get that one. Mommy get two, okay? You got that one. Okay. ได้มาแล้วนะคะทุกคน รีบขูดนะคะ ไม่รีบขูดไม่ได้นะ เดี๋ยว มาอีก หลายๆคนก็จะเห็นแล้วนะว่าราคาตั๋วเท่าไหร่นะคะ เราก็วินอยู่ที่เท่าไหร่ แล้วกติกาการเล่นเนาะ เราได้แยกคลิปออกให้นะคะ วันนี้จะพาทุกคนมาขูดเล่นๆนะคะ นะ จะต้องจับคู่กันนะคะทุกคน เราจะต้องจับคู่กัน มีตัวไหนที่เหมือนกันมั่งนะคะ ถ้ามีตัวไหนที่เหมือนกันเราก็ได้นะ ถ้ามันไม่มีตัวที่เหมือนกันเราก็ไม่ได้นะคะ อย่างสมมติว่ามันเป็นน้ำหอมใช่ไหม มันก็ต้องเป็นน้ำหอมอยู่ในนี้ค่ะ นะ ถ้ามันเป็นลูกโป่งมันก็เป็นลูกโป่งอยู่ในนี้แหละค่ะ นะ ถ้ามัน เป็นจดหมายนะคะ ticket นะ มันไม่มีที่เหมือนกันนะพ่อแม่พี่น้อง ตัวนี้จะเล่นยาก แล้วก็จะ หาจับคู่เนี้ยหายากมากนะ มันไม่มีตัวที่เหมือนกันนะคะทุกคน นะ ไดมอนด์มันก็ไม่มีนะคะ คราวมันก็ไม่มีคู่กันนะ มันก็ไม่มีคำว่าวินขึ้นมานะทุกคน มันไม่มี เลสบีนะ มันมีแค่แบบนี้นะคะ มันไม่มีตัวไหนที่คู่กันเลยนะ พอเราขูดแล้วมันไม่มีคู่ที่คู่กันนะคะ ก็ไม่ได้นะคะทุกคน โอเคค่ะ ยังไงก็ไปแล้วตัวหนึ่งนะคะ ที่มันไม่ได้เนาะ มาตัวนี้นะคะ ตัวนี้ขูดหลายตัวหน่อยนะคะ เดี๋ยวเราจะขูดในกล่องนี้เลย ตัวนี้ก็ทำคลิปแยกไว้นะคะทุกคน เรามาขูดหาตัวเลขกันเลยนะคะ ไม่รอช้า เราทำคลิปแยกไว้อยู่นะคะ เขียนชื่อบอกไว้อยู่ แค่คุณพิมพ์ชื่อของ lottery ขึ้นมานะคะ มันก็จะขึ้นมาเนาะ เราก็พูดเป็นภาษาไทยนะคะ เพราะว่าภาษาอังกฤษก็เจ้าบ้านเขาพูดเป็นภาษาอังกฤษแชร์ไว้แล้วเนาะ ส่วนของเรานี้ก็พูดเป็นภาษาไทยนะคะ หมายเลขที่อยู่ในกล่องนะคะ หมายเลข 24 23 16 31 แล้วก็หมายเลข 3 เราจะต้องมาขูดในดอลลาร์นี้นะคะ ในกล่องดอลลาร์นี้ว่ามันมีหมายเลขอะไรมั่ง รู้สึกว่าเหรียญนี้จะใช้ไม่ได้กับตัวนี้เนาะ เปลี่ยนเหรียญ หมายเลข 21 มานะคะ หมายเลข 27 มา หมายเลข 17 มา โอ้ หมายเลข 15 มา 16 อยู่นี่ แม่จะโว้ย หมายเลข 26 มา หมายเลข 14 มา หมายเลข 6 มา หมายเลข 4 มา หมายเลข 3 อยู่นี่ ทำมาเพื่อกินเราเลยโดยเฉพาะนะเนี่ย หมายเลข 13 หมายเลข 31 นะ หมายเลข 2 หมายเลข 30 แหม เฉียดแต่ข้างเตียงนะ ฟาดลงแต่ข้างเตียงนะ เต็มเต็มเตียงไม่ได้เลยนะ เนี่ย ดูสิ ฟาดกันลงแต่ข้างเตียง เมื่อไหร่จะถูกเนี่ย จะได้มีเงินซื้อตั๋วกลับไทยเนี่ย พ่อแม่พี่น้องรอกินหมูกระทะอยู่เนี่ย ไม่ถูกนะคะพ่อแม่พี่น้อง ถูกอย่างเดียวนะคะ คือถูกกิน เขากินเราเต็มๆเลยพี่น้อง ฟาดเรียบไม่เหลือ เก็บเรียบหน้าตักเลย เทหน้าตักเลยนะคะ เราเนี่ยเทหน้าตักไม่ใช่เขานะคะ เราเนี่ยเทหน้าตักเลยนะคะ เขาฟาดเราเรียบเลยพ่อแม่พี่น้อง อดกินหมูกระทะไปนะคะ แมว ไม่ได้ฮอดกินหมูกระทะ เงินไม่มีฮอดจะซื้อตั๋วนะคะ <laughs> ฮอดตั๋วไม่ใช่ตั๋วเครื่องบินนะคะ ฮอดตั๋วมาขูดเล่นนะ <laughs> นี่นะคะ โหเขาฟาดเราเรียบเลยนะทุกคน รู้สึกว่าที่เราซื้อมาเนี่ย เราเสียไป เราขาดทุนแล้วนะ ขาดทุนประมาณ 20 เหรียญมั้ง เพราะว่าเราได้เราก็ไป turn อย่างเงี้ย เราได้เราก็ไปแลกเป็นเงิน แล้วก็เอามาเล่นนะ เราขาดทุนไป 20 แล้วล่ะทุกคน ฟาดเรียบหน้าตักเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เปิดดากแนบเลย เขานะคะ เปิดดากแนบ เรานี่ เหลือแต่ดากนะคะ อันนี้ก็ไม่ถูก <coughs> อันนี้เล่นยากมากเลยนะทุกคน ตัวนี้เล่นยากมาก ไม่เคยได้ถูก ไม่เคยได้กินเลยนะคะ อันเนี้ย ฟาดแบบไม่มองหน้าเลยนะทุกคน กินเรียบ นะ อยากจะบอกว่าตัวเนี้ยนะกินเรียบ ไม่เคยได้ถูกนะคะ วาสนายังไม่ได้มั้ง ยังป่วยอยู่นะคะ ยังไม่ทันได้ บุญยังไม่ <laughs> บุญยังไม่มีนะคะ บุญเก่าสงสัยขนมาใช้หมดแล้วมั้งนะคะ ก็เลยไม่มีบุญเก่าบุญใหม่เพื่อถูกหวยนะคะ โอเคนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะพ่อแม่พี่น้อง อันนี้ก็ฟาดเรียบนะคะ อันนี้ก็ฟาดเรียบเหมือนกันนะคะ เราเทหน้าตักนะคะ ขอบคุณทุกเม็ดทุกไลค์ทุกการติดตามนะคะ ทุกคนวันนี้ก็มาขูดหวยสนุกสนุกกันเนาะ